สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา มาดูความสวยความงามของดอกโฮย่าป่า ลักษณะดอกคล้ายๆรังแตนเลยครับ บางคนเรียกกาฝากหูช้าง บางคนเรียกหัวใจทศกัณฐ์ เพราะว่าใบของเขาจะมีลักษณะคล้ายๆหัวใจ อันนี้ก็เป็นพืชอิงอาศัยนะครับ ชอบอิงอาศัยเกาะเกี่ยวอยู่กับต้นไม้อื่น แล้วตามเครือตามเถาของเขาก็จะมีรากอากาศ นี่เป็นรากอากาศ ดอกเขาจะมีลักษณะเป็นดอกเล็กๆรวมกันเป็นกลุ่มดูแล้วเหมือนรังแตน กลีบรองชั้นนอกจะเป็น สีเหลือง สีเหลืองนวลๆนะครับ เกสรข้างในจะเป็นรูปดาวสีน้ำตาล ปัจจุบันเขาก็นำไปขยายพันธุ์ผสมพันธุ์เป็นพันธุ์ใหม่ๆมีอยู่หลายสีครับ ตามสวนดอกไม้ร้านดอกไม้ครับ ส่วนใบที่มีรูปร่างคล้ายๆหัวใจนี่ ถ้าเราหยิกดูมันจะมีน้ำยางขาวๆ ผมเคยลองชิมดูแล้วมันจะเป็นรสออกส้มๆหน่อยรสเปรี้ยวๆครับ ครับก็เก็บภาพเป็นคลิปวิดีโอนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับบรรยากาศของป่า แล้วก็ต้นโฮย่าป่าหรือว่ากาฝากหูช้างหัวใจทศกัณฐ์กำลังออกดอกสวยงามครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ